ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 443 ได้เวลาแล้ว ครั้งที่สอง อูเสวยยืนขึ้นและก้าวออกจากห้อง ในขณะเดียวกันฟ่านจัวก็รีบลุกขึ้นตามอูเสวยออกไป ที่สนามพวกศิษย์ที่กำลังตะโกนไม่หยุดต่างก็มีกำลังใจมากขึ้นเมื่อเห็นว่าอูเสวยเดินออกไป คำพูดด่าทอเสียดสีของพวกเขาก็เริ่มรุนแรงขึ้น กลับเข้าคอกสุนัขของพวกเจ้าไปซะ และบอกให้ในฝูงรู้ด้วยว่าข้าจะไปปรากฏตัวในวันล่าวิญญาณ เมื่อพวกเจ้าต้องการให้ข้าไปมากนักข้าก็จะสนองความต้องการให้ แล้วอย่าเสียใจทีหลังแล้วกัน อูเสวยพูด พร้อมกับส่งสายตาเย็นเยือกให้กับศิษย์พวกนั้น เสียงที่เย็นเยียบนั้นราวกับดาบน้ำแข็งที่แทงทะลุการเอะอะโวยวายของศิษย์พวกนั้น พวกศิษย์ต่างก็ถูกคำพูดของอูเสวยทำให้ตกใจและหวาดกลัวกันขึ้นมาทันที พวกเขากำลังจะก้าวออกมาโต้ตอบ ทว่าก็เจอกับสายตาเย็นเยือกของอูเสวย ความหนาวเหน็บเย็นชาในสายตาคมกริบคู่นั้นทิ่มแทงทะลุจิตใจของพวกเขา เหล่าศิษย์ทุกคนต่างก็งอตัวหดหัวลงโดยไม่ได้ตั้งใจ พวกเขารู้สึกว่าความกล้าทั้งหมดของพวกเขาไหลซึมลงพื้นหายไปหมด หนึ่งในนั้นก็พึมพำเสียงเบาจนแทบไม่ได้ยิน เขาพยายามจะพูดอะไรบางอย่าง ทว่าพวกเขาต่างก็พากันวิ่งหนีหางจุกตูดไป หลังจากพวกก่อกวนจากไปแล้ว ฟ่านจัวก็ถามขึ้นมาทันทีว่า น้องอูเสวีย เจ้าตั้งใจจะไปงานล่าวิญญาณงั้นหรือ คำพูดเมื่อครู่นี้ของเจ้าหมายความว่าอย่างไร งานล่าวิญญาณนั้นเป็นงานใหญ่ที่สำนักศึกษาเฟิงหัวจัดขึ้นทุกๆครึ่งปี ในวันล่าวิญญาณศิษย์ทุกคนของสำนักศึกษาเฟิงหัวจะมารวมตัวกัน และเข้าไปในป่าประลองวิญญาณเพื่อล่าสัตว์อสูรวิญญาณ การล่าสัตว์อสูรวิญญาณนั้นจะทำให้ได้รับหินวิญญาณ และเป็นการฝึกฝนเหล่าศิษย์ในการต่อสู้จริง แต่ทว่าป่าประลองวิญญาณนั้นมีพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาล กระทั่งศิษย์หลายพันคนเข้าป่าไปพร้อมกันในครั้งเดียว พวกเขาก็ยังเป็นเหมือนเม็ดทรายในท้องทะเล มีสัตว์อสูรทุกชนิดจากระดับต่ำจนถึงระดับสูงอาศัยอยู่ในป่านั้น ซึ่งถ้าใครไม่ระวังตัว ไปทำให้พวกสัตว์อสูรดุร้ายโกรธเข้าแล้วก็ พวกเขาก็จะกลายเป็นอาหารของสัตว์อสูรได้อย่างง่ายดาย ในการล่าวิญญาณครั้งก่อนๆ มักจะมีศิษย์เสียชีวิตไปในป่าประลองวิญญาณอยู่เสมอ นอกจากศิษย์ในสาขาหลักของสำนักศึกษาเฟิงหัวแล้ว ศิษย์สาขาย่อยก็จะมาร่วมงานล่าวิญญาณนี้ด้วย การเสียชีวิตที่สูงที่สุดในครั้งก่อนๆ ก็มักจะมาจากสาขาย่อย ในวันล่าวิญญาณ พวกศิษย์พี่ที่เป็นผู้ชี้แนะศิษย์ใหม่ จะต้องคอยนำศิษย์น้องในความดูแลของพวกเขาไปตลอดทั้งงาน นี่จึงเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักที่พวกศิษย์พี่ทั้งหลาย พากันกลัวที่จะต้องเป็นผู้ชี้แนะศิษย์ใหม่นั่นเอง ป่าประลองวิญญาณนั้นเต็มไปด้วยอันตราย และไม่สามารถแน่ใจได้ว่า พวกเขาจะผ่านพ้นมันไปได้อย่างปลอดภัย การถูกพวกศิษย์ใหม่ที่อ่อนแอและไร้ประสบการณ์คอยถ่วงแข้งถ่วงขา ย่อมไม่ใช่สิ่งที่น่าดึงดูดใจนัก อูเสวียนั้นอาจจะมีพลังวิญญาณสีส้ม แต่ทว่าภูตประจำตัวของเขานั้น ดูจะอ่อนแอเกินไปหน่อยนะ ฟ้านจัวอดไม่ได้ที่จะมองไปยังเจ้าแมวดำตัวน้อยบนบ่าของอูเสวียอย่างเคร่งขรึม เจ้าแมวดำตัวน้อยนั้นน่ารักมากจริงๆ แต่เมื่อต้องเข้าสู่การต่อสู้ล่ะ จะสามารถแข่งขันกับคนอื่นได้หรือไม่นะ ข้าอยู่ที่นี่มาค่อนข้างนานแล้ว ถึงเวลาที่ต้องกลับไปสำนักศึกษาสักที อูเสวียพูดพร้อมกับหรี่ตาลง คนมากมายปรารถนาให้นางกลับไป นางจึงคิดว่าควรจะตอบสนองความปรารถนาของพวกเขาสักหน่อย ในขณะที่สีหน้าของฟ้านจัวตื่นตระหนก เขาจึงรีบพูดว่า น้องอูเสวีย เจ้าอย่าไปสนใจสิ่งที่ผู้อื่นพูดเลย พี่ใหญ่กับข้ารู้ว่าเจ้าไม่ใช่คนอย่างที่พวกเขาพูด เจ้าไม่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเลยแม้แต่น้อย และเจ้าก็สามารถอยู่ที่นี่ได้นานเท่าที่เจ้าต้องการด้วย รู้ไหมว่าการมีเจ้าอยู่ที่นี่นั้น มันดีมากจริงๆ เจ้าช่วยชีวิตข้าไว้ เป็นผู้มีพระคุณของข้า ข้ารู้ว่าอาจิ้งเป็นคนทำเรื่องทั้งหมดนี้ และข้าก็จะให้เขากลับไปยังสำนักศึกษาในวันพรุ่งนี้ ส่วนเจ้า เจ้าอย่าไปเลยนะ น้ำเสียงของฟ้านจั่วนั้นเกือบจะวิงวอนขอร้องอูเสวีย ใบหน้าซีดเซียวของเขาดูเหน็ดเหนื่อยกว่าปกติ เนื่องจากความกระวนกระวายใจ อย่างไรก็ตาม อูเสวียกลับส่ายหัว การกลับไปของข้านั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับใคร แต่ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของข้าเท่านั้น อาจิ้งเป็นได้อย่างดีก็แค่เบี้ย อูเสวียไม่มัวมานั่งโต้กลับเจ้าโง่ไร้หัวคิดให้เสียเวลาหรอก นางได้ยินทุกคำที่พวกศิษย์ที่มายังป่าไผ่ตะโกนด่าทอใน2 วันที่ผ่านมานี้ ในทุกๆคำด่านั้นจะมีคำพูดยั่วยุให้นางออกไปจากป่าไผ่ ซึ่งถ้านางกลับไปยังสำนักศึกษาในเวลานี้ นางจะต้องเข้าร่วมงานล่าวิญญาณ นั่นไม่ใช่สิ่งที่คนพวกนั้นต้องการหรอกหรอ แต่อย่าได้มาเสียใจที่นางกลับไปล่ะ เพราะต่อให้เสียใจขึ้นมา มันก็สายเกินไปแล้ว ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 444 ได้เวลาแล้ว ครั้งที่ 3 อูเสวียตัดสินใจเข้าร่วมงานล่าวิญญาณ ซึ่งฟ้านจัวก็ไม่สามารถเกลี้ยกล่อมให้เปลี่ยนใจได้ แม้ว่าจะลากฟ้านฉีมาช่วยโน้มน้าวด้วยแล้วก็ตาม ทว่าโชคดีที่ฟ้านฉีจะต้องอยู่กับอูเสวียในช่วงล่าวิญญาณ ฟ้านจัวที่มั่นใจในความสามารถของพี่ชาย จึงสบายใจขึ้นมาเล็กน้อย ส่วนอาจิ้งนั้นก็ถูกฟ้านจัวไล่ออกจากป่าไผ่ในคืนนั้นเลย เขาสะอึกสะอื้นคร่ำครวญเสียงดังไม่หยุด ทำให้ฟ้านฉีโมโห จึงจัดการซัดอาจิ้งให้หมดสติไปในฝ่ามือเดียว แล้วโยนเขาเข้าไปในห้องทำงานของอาจารย์ใหญ่ ทิ้งปัญหาไว้ให้ฟ้านจินผู้เป็นพ่อจัดการ วันล่าวิญญาณก็ใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็ว การล่าจะเริ่มขึ้นในอีก7 วันนี้ อูเสวียก็จัดเตรียมสิ่งต่างๆที่ฟ้านจั่วจำเป็นต้องใช้ในการรักษาตัว และในช่วงที่นางจากไป นางจะทิ้งเจ้าแมวดำตัวน้อยไว้ที่ป่าไผ่ด้วย เมื่อสองพี่น้องตระกูลฟ้านได้ยินเข้า พวกเขาก็รีบปฏิเสธทันที จากที่พวกเขาเห็นเจ้าแมวดำตัวน้อยนั้นเป็นภูตประจำตัวของอูเสวีย ถึงแม้ว่าเจ้าแมวดำตัวน้อยจะอยู่ในระดับต่ำแต่มันก็ยังคงใช้ปกป้องอูเสวียที่ตัวเล็กได้ ซึ่งอูเสวียนั้นตั้งใจจะทิ้งเจ้าแมวดำตัวน้อยไว้เพื่อระบุตัวคนร้ายที่อยู่เบื้องหลังการวางยาฟ้านจัว อย่างไรก็ตาม เมื่อนางออกจากป่าไผ่ไป ฟ้านจัวก็ไม่อาจแสร้งทำเป็นอาการกำเริบได้อีก อูเสวียจึงล้มเลิกความคิดนั้นไปได้ในที่สุด อีกไม่กี่วันจะถึงวันล่าวิญญาณแล้ว อูเสวียขังตัวอยู่ในห้อง ค่อนข้างเป็นไปได้ด้วยดี นางต้องการเวลาอีก 2-3 วันเพื่อรักษาเจ้าบัวหิมะให้มันกลับคืนสู่สภาพเดิม วิชาเยียวยาจิตวิญญาณที่พัฒนาแล้ว ได้ช่วยบำรุงหล่อเลี้ยงวิญญาณของเจ้าบัวหิมะให้ดีขึ้นทีละเล็กทีละน้อย จนกระทั่งมันกลับคืนสู่รูปแบบที่สง่าและงดงามในที่สุด จุดประสงค์ที่แท้จริงในการเข้าร่วมงานล่าวิญญาณคืออะไร เจ้าแมวดำตัวน้อยนอนกลิ้งอยู่บนโต๊ะ ใช้หางปัดกลีบบัวหิมะไปมาอย่างช้าๆ มันไม่เชื่อว่าเจ้านายของมันจะยอมจำนนต่อคำยั่วยุของเด็กเลวไม่กี่คนในสำนักศึกษาเฟิงหัวแห่งนี้ ในเวลานั้นฝ่ามือของอูเสือที่ปิดอยู่เหนือยอดบัวหิมะ พลังวิญญาณของนางก็ผายออกจากฝ่ามือเข้าห่อหุ้มดอกบัวสีขาวเอาไว้ทั้งหมด ก็ข้าติดอยู่ที่ขั้นสีส้มมานานแล้ว อูเสือพูดออกมาเบาๆ ตาของเจ้าแมวดำตัวน้อยก็จุดประกาย ฮ่าฮ่า เจ้านาย ท่านเลือกเหยื่อผู้โชคร้ายได้แล้วหรอ เพื่อให้อูเสือทะลวงขั้นไปได้ นางจำเป็นที่จะต้องกลืนกินภูตประจำตัวของคนอื่น ซึ่งนางก็ติดอยู่ที่ขั้นสีส้มมาสักพักแล้ว แต่ยังไม่พบภูตประจำตัวที่เหมาะสมได้ เมื่ออูเสือพูดออกมาเช่นนั้น เจ้าแมวดำตัวน้อยก็เข้าใจได้ในทันทีว่า เจ้านายของมันต้องการอะไร ยังหรอก อูเสือตอบ เจ้าแมวดำกระพริบตา จากที่มันรู้จักเจ้านายของมันมา มันจึงเดาว่า เจ้านายจะต้องรอดูว่า ใครจะเข้ามาหาท่าน และก็กลืนกินมันซะอย่างนั้นหรอ อูเสือพยักหน้าตอบเล็กน้อย ใครบางคนที่ต้องการให้ข้าเข้าร่วมงานล่าวิญญาณ นั่นก็หมายความว่าพวกเขามีแผนจัดการข้าที่นั่น ไม่ว่ามันผู้นั้นเป็นใคร ข้าก็จะซาบซึ้งในตัวของมันยิ่งนัก นางจะซาบซึ้งในบุญคุณของผู้ที่ส่งภูตประจำตัวมาให้นางทะลวงขั้น และจะมอบคำขอบคุณไปให้ด้วย <laughs> ยิ่งกว่านั้น หัวเหยาและคนอื่นๆจะเข้าร่วมงานนี้ด้วย ถึงเวลาที่พวกเราจะได้พบกันแล้ว ในหุบเขาเมคาครั้งที่แล้ว งูกระดูกสองหัว และหมีหยินหยางได้รับบาดเจ็บสาหัส เมื่ออูเสือเรียนรู้วิชาเยียวยาจิตวิญญาณแล้ว นางก็ย่อมคิดถึงพวกเขา เพื่อที่จะช่วยเหลือภูตประจำตัวของพวกเขาด้วย เอ๊ะเจ้าบัวงี่เง่านี้จะฟื้นสภาพเต็มที่ในอีก 2-3 วันหรอ เหมียว เจ้าแมวดำตัวน้อยถาม พร้อมกับมองไปยังบัวหิมะที่ฟื้นคืนมาใหม่ ใช่ อูเสือก็ก้มลงมอง ในขณะที่พวกเขาตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยว วันเวลาผ่านไป ในที่สุด วันล่าวิญญาณของสำนักศึกษาเฟิงหัวก็มาถึงอีกครั้ง เช้าตรู่ในวันนั้น ทุกคนในสำนักศึกษาเฟิงหัว ต่างเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเดินทาง พวกเขาพากันเดินตรงไปยังป่าประลองวิญญาณ เพื่อเข้าสู่การทดสอบที่ถูกจัดขึ้นปีละ2 ครั้ง ภายในป่า พวกเขาบางคนอาจจะเริ่มเข้าสู่การทะลวงขั้น ในขณะที่บางคนอาจจะต้องเสียชีวิตให้กับสัตว์อสูรวิญญาณที่เพ่นพ่านไปทั่วป่า รถม้าหลายร้อยคัน เคลื่อนที่เสียงดังเรียงกันไปเป็นขบวน วิ่งผ่านประตูสำนักศึกษาเฟิงหัวออกไป